เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเรา สัตว์ ตกใจไฟตกเมื่อกี้ เน็ตหลุดปะเนี่ย ไม่น่าหลุดนะ กระพริบปุ๊บเลยเมื่อกี้ตกใจขอโทษขออภัย สำหรับวันนี้ก็เป็นรีวิวปืนฉีดน้ำทุกกระบอกที่ผมยังไม่รีวิว ซึ่งผมรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือปืนฉีดน้ำปูนะครับผมไอ้รูปปูนะครับ ไม่ใช่ปู Roblox นะ เป็นปูไอ้สีส้มๆอ่ะรีวิวไปแล้วมันมีทั้งหมด10กระบอกใช่ไหมตอนนี้เหลือ9กระบอกเลยมาดูกันนะครับผมแต่ว่าถ้ายิงมันเหมือนกันหมดแหละนะครับผมปืนฉีดน้ำมันเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์นะแต่ผมจะมารีวิวให้ดูทุกปืนเลยนะครับผมปืนไหนล็อกปืนไหนไม่ล็อกบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับปืนนี้ใช่ไหมที่เขาให้แลกอ่ะไอ้10 20M อ่ะเดี๋ยวไปดูดิไอ้ที่เขาแบบดราม่ากันอยู่เนี่ยมันไม่ล็อกเนี่ย Metal Water Gun เนี่ยน่าจะอันนี้นะอ๋อไม่ใช่หรอก็อันนี้นี่ Metal Water Gun Blue อันนี้เป็น สีม่วงเหรอคนละอันแสดงว่าผมเหลืออีกกระบอกหนึ่งอะดิเหลืออันนี้อะดิมีทั้งหมด11กระบอกเลยเหรอวะเนี่ยปืนฉีดน้ำผมเปิดส่องดูแล้วนะมันมีแค่นี้นะอันนี้ก็ดึงมาจากส่องนะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวเป็นลง hotel ก่อนแล้วกันมีอยู่6ใบเอง มี9กระบอกเดี๋ยวรีวิวครบทุกกระบอกแน่นอนครับท่านผู้ชมอันดับแรกเลย อะไรเนี่ย Octopus ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก่อนเลยครับท่านผู้ชมอันแรก1ชั่วโมงใช่ไหมใช่มาดูกันอันนี้มันจะล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองหันหลังนะ ไม่ล็อกเว้ยกระบอกนี้ไม่ล็อกว่ะท่านผู้ชม กระบอกนี้ไม่ล็อกว่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ตัวนี้น่าจะวิ่งเข้ามาใกล้อยู่เมื่อกี้อาจจะไกลไปอ้าวไอ้สัตว์ขนาดใกล้นะเนี่ย อันนี้ไม่ล็อกว่ะมาอันนี้เอาเน้นๆเลยแล้วกัน น่าจะเหลือ2ตัวอ้าวรอบนี้เหลือ3เว้ย ตอนรีวิวปืนฉีดน้ำปูเหลือ2ตัวนะ อุ้ยโดนเหรอ นึกว่าจะไม่โดนโดนเฉยท่านผู้ชม ทีเดียวตุยเลยฮะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปดูกระบอกต่อไปกันเลยครับผมโอเคทุกคนมาต่อไปเป็นกระบอกนี้แล้วกันนะผมกระบอกเมื่อกี้ไม่ล็อกนะเดี๋ยวมาดูกันว่า กระบอกนี้จะล็อกหรือเปล่าอันนี้ก็1ชั่วโมงเหมือนกันเฮียช้ามากมาทุกคนกระบอกที่2จะล็อกหรือเปล่ามาดูกันมาดูกันจะล็อกหรือเปล่าเอ้ยอันนี้ล็อกว่ะท่านผู้ชม กระบอกนี้ล็อกนะ ปืนฉีดน้ำเดี๋ยวดูกันอีกทีครับท่านผู้ชมว่ามันจะล็อกหรือเปล่านะครับ ดูอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะหันหลังเหมือนเดิมเลย อ้าว แล้วทำไมมันเมื่อกี้มันหันหน้าไปฝั่งนู้นวะเมื่อกี้ผมหันหลังอยู่ใช่ไหม เนี่ยมันล็อก มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่ เฮ้ยแต่บางทีมันก็ไม่ล็อกเว้ยมันไม่ล็อกตลอดเหรอวะบางทีก็ล็อกบางทีก็ไม่ล็อกนะกระบอกเนี้ยแต่ไอปลาหมึกเมื่อกี้ไม่ล็อกเลยนะครับ อาหารหลังอีกทีนึง เนี่ยมันล็อกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเดินแล้วอีดู เนี่ยล็อก ยืนอยู่เฉยๆแล้วอีกับเดินอยู่เดินแล้วก็อีก็ล็อกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูโจ๊กเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูบอสโฮเทลดูว่ามันจะล็อกหรือเปล่านะครับกระบอกที่2มาเราก็เห็นข้อแตกต่างจากกระบอกแรกแล้วนะกระบอกแรกไม่ล็อกนะแต่กระบอกนี้ล็อกนะรอดูเดี๋ยวผมจะลองหันหลังแล้วก็กด E ดูเหมือนเดิมมันจะล็อกให้หรือเปล่านะครับบางทีมันก็ล็อกบางทีมันก็ไม่ล็อกเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ยล็อกนะท่านผู้ชม ว่าไม่ได้นะดูนะนี่ผมหันหลังนะ เนี่ยมันล็อกนะ แต่ว่าต้องเข้ามาใกล้ๆหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองใหม่ดิ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันไกล มันต้องแบบศัตรูมันต้องเข้ามาใกล้อ่ะ แต่ว่ากระบอกเมื่อกี้ก็ศัตรูก็เข้ามาใกล้นะแต่ว่ามันไม่ล็อกให้นะ เนี่ยแต่ว่าต้องเข้ามาใกล้อ่ะแต่มันไม่โดนนะดิ มันต้องไกลๆอ่ะดิ โอ้กระทืบทีเดียวตายเลย <laughs> ก็สรุปมันต้องให้แบบมอนเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะท่านผู้ชมมันต้องอยู่ในเฟรมอ่ะถ้าแบบเดินมาเดี่ยวๆเลยไม่มีมอนอยู่ในเฟรมแล้วก็มันก็จะอีไปทางที่เราหันหน้าไปนะครับอ่ะโอเคทุกคนสรุปข้อสรุปของกระบอกนี้นะเท่าที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะ ก็คือ มันจะล็อกตัวที่ยืนนะครับแต่ว่าไม่ล็อกตัวที่นอนอยู่อ่ะนึกภาพไหมส่วนกระบอกนี้นะครับปลาหมึกก็คือไม่ล็อกเลยนะครับผมทั้งตัวยืนและตัวนอนไม่ล็อกเลย ส่วนกระบอกนี้ล็อกตัวที่ยืนแต่ไม่ล็อกตัวที่นอน ไม่งงนะ <laughs> ทีแรกผมก็งงแต่มันมีข้อสังเกตอยู่ไง โอเคต่อมาเป็น Legend Pink Water Gun ครับผม status เหมือนกันหมดนะไม่จำเป็นต้องดูก็ได้อ่ะนี่ดู status คร่าวๆหน่อยแล้วกัน status เหมือนกันหมดเลยทุกกระบอกนะครับไอเชี่ยละ9กระบอกเลยนะ <laughs> จะรีวิวเสร็จตอนไหนเนี่ย ลืมหันหลัง กด E อย่างเร็วจะทันไหมกี่ตัวโอเคเหลือ2ตัว โอเคเดี๋ยวมาดูกันตัวที่นอนอยู่จะล็อกไหมไม่ล็อกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะอันนี้หันหลังเอ้า สรุปมึงล็อกหรือไม่ล็อก Legend Pink ฮัลโหล ไม่ล็อกนะตัวนอน ไม่ล็อก ยืนเมื่อกี้ก็ไม่ล็อก <laughs> ไอ้สัตว์ยิ่งรีวิวยิ่งงงว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองทีดิ เนี่ยอันนี้เสือกล็อกนะแต่ไม่โดนครับเพราะว่ามันยืนใกล้เกินก็น่าจะเห็นข้อสรุปกันไปแล้วแหละบางทีมันก็ล็อกบางทีมันก็ไม่ล็อก แต่ว่าที่แน่ๆ3กระบอกรวมกระบอกเนี้ย เอาไม่โดนเฉย เวน <laughs> กะระยะผิด เนี่ยทีงี้ไม่ล็อกนะเห็นไหม เหมือนมันจะล็อกแต่มันก็ไม่ล็อกเว้ยท่านผู้ชมไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็สรุปนะครับผลแตกต่างจาก4กระบอกนะครับกระบอกแรกนี้แตกต่างสุด เพราะว่าไอ้ปลาหมึกเนี่ย ไม่ล็อกทั้งตัวยืนทั้งตัวนอนไม่ล็อกเลยนะครับส่วน3กระบอกรวมกระบอกนี้ก็ ล็อกบ้างไม่ล็อกบ้างแล้วก็ล็อกตัวยืนไม่ล็อกตัวนอนประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วเจอบอสสงกรานต์ <laughs> เดี๋ยวขอไปจัดการมันก่อนนะครับใช้หลังดาวแล้วกันโอเคทุกคนมาดูกระบอกต่อมาครับผมเป็น Rabbit Water Gun ครับผมทุกคน ปืนฉีดน้ำกระต่ายขาวของเรานั่นเองครับผมมา ดูกันกระบอกนี้จะล็อกหรือไม่ล็อกนะครับเดินเข้ามาใกล้ปุ๊บไม่ล็อกครับผม ต่างจาก3กระบอกที่ผ่านมาเมื่อกี้ ไม่รวมปลาหมึกนะ ปลาหมึกก็คือไม่ล็อกเลยนะครับ กระบอกนี้ก็ไม่ล็อกเลยเหมือนกัน ไม่ล็อกเลยไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนปลาหมึกเลย ไอ้พวกรูปลักษณ์นี่น่าจะไม่ล็อกผมว่าน่าจะแบบล็อกแค่ไอ้พวกปืนฉีดน้ำจริงๆอ่ะมาดูกันตัวนี้เนี่ยขนาดใกล้ๆนะ ขนาดโคตรใกล้นะ ปืนกระต่ายไม่ล็อกเลยนะท่านผู้ชม Event เดี๋ยวลองตัวนอนอยู่ ตัวนอนก็ไม่ล็อกครับ ได้ข้อแตกต่างอีก1กระบอกครับท่านผู้ชม อันนี้เหมือนปืนฉีดน้ำปลาหมึกเลยนะครับอ้าวอันนี้เพิ่ง3กระบอกเองเหรอนึกว่า4แล้ว นึกว่าอันนี้เป็นกระบอกที่5แล้วนะโอเคเดี๋ยวไปดูกระบอกต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวมันยาวไปครับปืนฉีดน้ำเนี่ยเป็นที่มันเป็นปืนฉีดน้ำจริงๆอ่ะแบบเนี้ยที่ไม่ใช่รูปลักษณ์เป็นตัวสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่า แบบเนี้ยมันจะล็อกให้เว้ยแต่เป็นไอ้พวกรูปสัตว์อ่ะมันน่าจะไม่ล็อกนะเดี๋ยวรอ ดูรีวิวอีกเหลืออะไรอ่ะเนี่ยเหลือ Roblox นะครับเดี๋ยวมาดูกันมันจะล็อกหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกระบอกต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนนู้นเลยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอเคมาทุกคนกระบอกต่อไปครับผมเป็น M32 แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรีวิวใน Hunting Zone แล้วกันนะมันจะได้เร็วหน่อย <laughs> ขี้เกียจเล่นแล้วไปดูกันมันจะล็อกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วกันเอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะสวนกัน อ่ะเดี๋ยวมาลองดูตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชม อันนี้ล็อกเว้ยเอ้า เหี้ยถ้ายิง เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้ล็อกเว้ยแต่ว่าถ้ายิงแปลกๆถ้ายิงเปลี่ยนไปท่านผู้ชมเอ้ยทำไม Hunting Zone มันแหลกจังอ่ะท่านผู้ชม ดูดิกระตุกมากเลยอ่ะ ดู เฮ้ยเท่ว่ะ M32 M32 มันเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยทุกคนแต่ M32 น่าใช้นะแต่ไม่รู้ว่าจะโดนเยอะหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับผมท่านผู้ชมเอาว่ารีวิวคร่าวๆแล้วกันผมขี้เกียจไปเล่นพวก Subway พวก Hotel ละแต่ถ้ายิงแตกต่างจากพวกเว้ย M32 ท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่ากระบอกนี้ล็อกนะครับผม ต่อไปเป็น ปืนฉีดน้ำช้างครับผมอ่ะเดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆอีกทีหนึ่ง กระต่ายกับปลาหมึกไม่ล็อกครับผม ส่วน2กระบอกนี้ล็อกบ้างไม่ล็อกบ้างแล้วก็ล็อกตัวที่ยืนไม่ล็อกตัวที่นอนนะครับผม ส่วนกระบอกนี้ก็รีวิวไปเมื่อกี้ก็คือ1เลยล็อก แต่ไม่แน่ใจว่าล็อกตัวที่นอนอยู่หรือเปล่านะครับผมแล้วก็2ถ้า E แตกต่างจากพวก4กระบอกที่ผ่านมานะครับผมโอเคคร่าวๆแล้วกันนะครับผมไม่ขอรีวิวเยอะแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปดูกันจะล็อกหรือเปล่า ดูกันช้างจะล็อกไหม ช้างไม่ล็อกครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อย โอเค ลองนะ ลองนะโอเคไม่ล็อกตามนั้นครับผมไม่ว่าจะนอนหรือจะยืนไม่ล็อกเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมคาดเดาไว้นะท่านผู้ชมไอ้พวกที่เป็นรูปลักษณ์สัตว์ต่างๆเนี่ยจะไม่ล็อกนะครับผมเดี๋ยวมาดู robot กันบ้างครับอันนี้จะเป็น robot รูปปูนะมาดูกันมันจะล็อกหรือเปล่าแล้วก็ท่า E จะแตกต่างกันออกไปไหมนะครับเดินมาเดินมาใกล้ๆหน่อยโอเค โอเค <laughs> ไม่ล็อก ไอเวนมาเดี๋ยวลองเปิดเดี๋ยวรอบอสเดินออกมา ปึ๊บไม่ล็อกครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วไอ้พวกที่เป็นรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ล็อกเว้ย แต่ไอ้ที่เป็นรูปปืนจริงๆอ่ะมันจะล็อกนะครับ มาอันต่อไปเป็นอันนี้แล้วกัน power water gun ครับ ดูกัน อันนี้เป็นรูปปืนนะ อันนี้เป็นรูปปืนฉีดน้ำเลยนะ มันจะล็อกหรือเปล่า มาดูกันท่านผู้ชม เป็นรูปปืนเลยอันนี้ มามุมนี้เลย เอ้ย ไม่ล็อกเหรอวะ เดี๋ยวนะ มันจะไม่ล็อกสักอันเลยเหรอเนี่ย มาดูอีกทีดิท่านผู้ชม ไม่ล็อกเว้ยเหี้ยขนาดยืนโคตรใกล้แล้วเนี่ย ยืนใกล้ขนาดนี้ยังไม่ล็อกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วท่านผู้ชม ดูตัว มันนอนนะ โอเค ไม่ล็อกเลย เวน มันออกมาเยอะเกินอ่ะ ไม่รู้จะรีวิวยังไงก็รีวิวรวบๆกันไปเลยแล้วกันนะครับ คร่าวๆแล้วกัน 3 กระบอกแรก 4 กระบอกแรกเนี่ย อาจจะรีวิวเต็มๆอยู่นะครับผม Metal Water Gun ครับผม แต่เป็นสีม่วงนะ อันนั้นจะเป็นสีฟ้านะครับผม ไอที่ใช้เงินซื้อ 20M แล้วก็พวกบัตรต่างๆนะครับ บัตรสงกรานต์ บัตร Event สงกรานต์ มีคำว่า Z4 ใช่ไหมเนี่ย อยู่ปืนด้วยนะครับ มาดูกันนี่จะล็อกหรือเปล่า แล้วก็ท่า E จะเปลี่ยนไปไหมนะครับ เอ้ยหันเจอกูเร็วเกิน เอ้ย อันนี้ล็อกเว้ยเอ้ย เดี๋ยวท่า E เปลี่ยนเว้ย มี2กระบอกนะที่ท่า E เปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม ผมจะลองเรียกมันมาแบบกองๆกัน แล้ว E ทีเดียว มันจะโดนสักกี่ตัว มาท่านผู้ชมรวมกันแล้ว เอาบอสออกมาด้วยเลย ผมจะหันหลังให้เลยนะ นี่ยังไง ไอสัตว์โดนน้อยมากท่านผู้ชม โดนโคตรน้อย ขนาดเรียกมารวมโคตรเยอะเลยนะเมื่อกี้ แต่โดนน้อยมากท่านผู้ชม แต่ถ้า E มันต่างจากพวกเว้ย มี2กระบอกนะ ก็คืออีกกระบอกหนึ่งก็คือ M32 เนาะ กระบอกนี้นะครับผม นอกนั้นท่า E เหมือนกันหมดเลย ส่วน M32 กับ Metal เนี่ยท่า E เหมือนกันนะครับ ใช้ระยะไกล ส่วนอีกแบบหนึ่งใช้ระยะใกล้นะครับท่านผู้ชม มี5กระบอกครับที่ไม่ล็อกครับผม ส่วน Metal M32 แล้วก็อันนี้ปืนฉีดน้ำกระบอกเล็ก แล้วก็ Legend Pink นี่ล็อกนะครับผม สีกระบอกนี้ล็อกนะ แล้วผมจำไม่ได้ว่าปืนฉีดน้ำปูที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอ่ะมันล็อกหรือเปล่า น่าจะไม่ล็อกเหมือนกันนะ อันนั้นนะ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม เสียงหาย อ่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดขอไว้ท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปละ ใครมันมาเต้นใส่หน้ากูวะเนี่ย